ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตเมอร์ นะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมารีวิวด่านใหม่ในอัปเดต 77 part 1 กันนะครับทุกคน มาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไง นะฮะอันนี้ด่านโอ้โหโหมดนะฮะก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูคลิปหน้าแล้วกันแต่วันนี้ตั้งใจจะมาอัปเดตด่าน ฮาโลวีนโหมดนะ นะครับเขาบอกว่าเป็น map เก่านะตั้งแต่ 2023 มาปีที่แล้วอ่ะคนดูอ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็เซตตัวละครไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนี่เราก็จะมีชาวต่างชาติมาด้วยไม่รู้ว่าเขาจะแบกเราไหวหรือเปล่านะครับผมอ่ะลองดูลองดูลองดู go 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 นะครับผมมา มีชาวต่างชาติมาด้วยอ่ะไม่รู้ใครนะแต่เป็นเพื่อนกันใน Roblox นะฮะก็น่าจะเป็น FC จากต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะฮะอ่ะโอเคมาไม่เป็นไรนะฮะเราจะมาดูใน map นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างหน้าตาเป็นยังไงนี่พี่เล่นครั้งแรกเลยนะไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลยสัญญาเลย สาบานได้เลยนะอ่ะนะครับผมมาดูกันในส่วนของด่านนะคุณอ้าวมันไม่ได้เข้ามาหรอ จบแล้วระบบน่าจะมีปัญหาโอ้มี2ทางนะคุณดูมี2ทางระวังกินตรงนี้ก่อนละกันมีทั้งหมดอ่ะ2ทางเนาะ wave 100นะครับเอ้ย wave 1นะครับอ่ะเรากดสีแดงก่อนละกัน wave 1ผมไม่รู้ว่ายากหรือเปล่านะครับเป็นด่านฮาโลวีนนะครับดูมุมสูงนะ มีหมอกด้วยฮะ นั่นหมอกคือใครฉันในวันไหน <laughs> นี่ประมาณก็ประมาณหมอกแล้วคุณดูนะอุ้ยหมอกหรือควันเอาดีๆหรือฝุ่นปีที่แล้วยังฝุ่นอยู่เลยนะเอาดีๆเอาดีๆห้ามเล่นนะอ๋อมี2ทางมีต้นไม้ประดับประดางนะฮะ โอเคครับก็ มาดูกันนะฮะว่าภายนอกมีอะไรบ้าง โอ้มี toilet ด้วยดูโอ้โหนะอย่านะอย่าเปนะ <laughs> อย่าใจเปเรนะครับผมมีบ้านด้วยครับคุณดูผมขอลงซานต้าก่อนแล้วกัน นี่นะครับมีบ้านโอ้ไม่สามารถกระโดดออกไปได้นะฮะ โอ้โหอ๋อเป็นแค่ map นะฮะให้เราดูแบบวิวดูวิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมอุ้ยมีบ้านเก็บของด้วยเข้าไปได้ไหมอ๋อโหลโหลมีคนอยู่ไหมไม่เข้าไปไม่ได้นะ อ่ะนะครับมาดูในส่วนของ ไม่มีฟักทองฟักทองก็เก็บไม่ได้นะ โอเคครับก็มาดูกันครับทุกคน ออกไปไม่ได้ แต่เราเห็นวิวนะครับผมเอามาดูใน toilet ของเราดีกว่านะครับผมเปอร์เซ็นต์ toilet ของเราอยู่ที่400นะ ค่อนข้างสวยเลยดูแบบคลาสสิกนิดนึงนะดูแบบคลาสสิกนิดนึงนะคนดูเนาะอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดของ unit กันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ไหวไหมไหวไหม โอเค นะครับผมก็อัพซานต้าครบแล้วผมก็เป็น auto skip แล้วกันเนาะ จะได้ไวขึ้นนะครับผมมา โอเค ทีนี้นะครับคนดูก็ unique นะครับก็เป็นเลเวลธรรมดานะครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายแต่ออกมา2ทางนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างคุณดู อินกับ map นี้กันไหมผมก็รู้สึกว่ามันดูแบบเก่าๆคลาสสิกอยู่นะ ใช่แต่มันยังไม่ใช่อีเวนต์ฮาโลวีนทำไมอีเวนต์ฮาโลวีนมาไวจังใช่ไหมเดี๋ยวรออีเวนต์ฮาโลวีนของ Toilet ก่อนผมคิดว่าน่าจะสนุกมันแน่นอนเพราะว่าปีที่แล้วตัวฮาโลวีนมาโหดมากเสียดายพี่ไม่รู้จักเกมนี้พี่ไปติดเกม Blox Fruits ซะก่อน ไม่งั้นนะโอ้โหบันเทิงกันแล้วใช่ไหม ไม่งั้นนะบันเทิงกันแล้วนะเสียดายเสียดายไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเราก็อัพไปเลย ทีนี้นะฮะคุณดูเราก็ปล่อย auto skip ไปเลยนะครับผมน่าจะไหวอยู่แหละเดี๋ยวใช้พ่อมดเอา พ่อมดเป็น the แบกนะครับจำไว้นะครับตัวละครของมหาเทพแบงค์นะตัวที่โหดที่สุดคือพ่อมด สำหรับผมแล้วนะเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าถ้าสมมุติเราลง2ตัวใช่ไหมครับมันจะเพิ่มระยะด้วยเพิ่มดูนะผมเพิ่มให้ดู2ตัวตรงนี้เลยนะครับผม นี่คุณดูเห็นไหมครับว่ามันจะเพิ่มระยะนะครับเป็น3นะวงกว้างเลยนะเนี่ยมันกว้างกว่าเดิมนะครับ3ระยะเลยนะครับผมก็โอ้โหผมชอบมากๆเนี่ยแหละทำไมผมถึงเลือกตัวพ่อมดนะฮะเป็นตัว the แบกและกรีนเป็นตัว slow ทุกครั้งนะผมจะไม่ค่อยใช้แอสโตนะครับคนดูลองสังเกตดูนะเพราะปกติแล้วกรีนแต่ต้นเกมอยู่แล้วครับเป็นตัวต้นเกมอยู่แล้วนะครับผมแนะนำนะครับจากใจคนเคยฟาร์มด้วยกัน จากใจคนเคยฟาร์มด้วยกันนะครับผมมา ทีนี้เราก็อัพซานต้าครับชิลๆครับคนดู ทีนี้เราก็รอเก็บครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามีกี่ wave แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ50 wave หรือเปล่าน่าจะไม่ได้เยอะนะครับผม ใช่ ประมาณนั้นนะครับผม อ่ะทีนี้ก็มา wave 10เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ลงพระเอกหน่อยไหมพระเอกในรอบนี้ของเราคืออัปเกรดไททันซีนีมานะครับหรือ god เก่าตัวแรกของเรานั่นเองนะครับ เอ้ยไหวอยู่ปะคนดูไหวอยู่ปะ ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่หรือเปล่าไหวอยู่เปล่าควรจะมีกรีนเพิ่มหรือเปล่าจังหวะนี้อ่ะผมอัพเลเวล2แล้วกัน อัพเลเวล2แล้วกันน่าจะโหดกว่าเดิมนะ โอเคน่าจะโหดกว่าเดิมเนาะอุ้ยแต่มันโหดอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย โอ้ไหวชิลครับไหวชิลครับอ่ะอัพเลเวล2 2ตัวแล้วกันเนาะ เนี่ยอุ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไหวอยู่ โอเคนะฮะ เราต้องอัพแล้วแหละจังหวะเนี้ยอ่ะอัพก่อน ผมมี slow ด้วยนะคุณดูนะ เราจะอัพ green ไปก่อนแล้วกันมันจะได้ slow นานยิ่งขึ้นนะ โอเคครับ wave 12แล้วนะฮะ บอสเริ่มออกมาแล้วบอส toilet เริ่มออกมาแล้ว โอเคครับทีนี้เรา wave 14 wave 15เดี๋ยวผมจะลงพระเอกของเราละเจ้า UTC Titan นี่วางตรงนี้เลยพระเอก นี่วางตรงนี้เลยไม่ได้เอาออกมาเล่นนานมากตัวนี้ผมไม่ได้เอาออกมาเล่นนานมากแบบคิดถึงเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ wave 14เหมือนจะ โอเคลงเลยก็ได้นะครับผมมาลงตรงนี้เลยพระเอกของเรานี่นะครับพระเอกของเรานะครับผมเปิดเอฟเฟกต์ด้วยได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ ขึ้นไหมขึ้นไหมเอฟเฟกต์ขึ้นไหมฮะ เงียบกริบเลยนะ <laughs> โอเคขึ้นหรือเปล่า อุ้ยดูดีครับ มีนี่ด้วยนะที่เขาอัปเดตมาใหม่ก็คือจะมี toilet ที่เป็นเครื่องบินนะที่มันสามารถบินได้และบินเร็วด้วยนะคนดูนะไม่ธรรมดาเลยนะครับผู้พัฒนานี่เขาแบบใส่ใจรายละเอียดมากๆเลยแต่นี่ติดอยู่นิดเดียวอย่างเดียวติดอยู่นิดเดียวคือหิวเงินไปหน่อย <laughs> แซวแซวนะผู้พัฒนานะ รักหลอกจึงหยอกเล่นนะฮะถ้าไม่รักคงไม่หยอกหรอกครับ โอเคครับผมไป wave ที่16ครับคนดู พ่อมดเราอัพเลยไหมอัพตึงๆเลยไหม ยังไหวอยู่ครับยังชิวๆอยู่นะเราก็ไปอัพพวกซานต้าอะไรให้ตันก่อนก็ได้ครับเรายังไหวอยู่ตราบใดที่มันยังไม่โผล่มาตรงนี้นะ ตอนนี้ยังอยู่ต้นเกมอยู่นะครับผมเป็นไง AOE นะครับใครว่าไม่โหดล่ะกอลลี่ครับกอลลี่เมื่อก่อนใช้ตัวนี้ลงเพื่อได้ ดิวแมนเลยนะฮะอัปเกรดดิวแมนเลยนะตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะใครดูถูกตัวนี้ผมบอกเลยพลาด ผมได้เวลาอัพเวลก็ได้คนดูได้เวลาอัพเวลนะ โอเคครับเลเวลที่3นะโอเคไหวอยู่ไหวอยู่ นะ โอเคครับ wave 18น่าจะเป็นการเก็บเหรียญได้ชิวๆเลยไม่น่าห่วงเท่าไหร่ แต่ wave 19นี่สิ <laughs> รอเลย ผมว่าผมต้องเพิ่มสัก1ตัวเลเวลตันแล้วแหละหรือไม่ก็เลเวล4นะครับผมไม่งั้นมาแล้วผมว่า toilet ผมเริ่มออกแล้ว นะครับเนี่ยเริ่มจะหลุดละ เนี่ยโอ้โหบอสมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเลือดเท่าไหร่600,000ไอ้200,000อุ้ยหายไปเลย โดนไปทีเดียวหายไปเลยเหรออ๋ออยู่ข้างบนโอ้มันขึ้นไปข้างบนอุ้ยโคตรเท่คนดูดูโอ้โห ขึ้นไปข้างบนเลยเหรอพระเจ้าอัพครับเลเวลตันไปเลย เลเวลตัน1ตัวก็สบายแล้วครับสบายใจแล้ว ทีนี้ครับก็ เหมือนพระเอกเราโดน stun รัวๆเลยนะ <laughs> ซานต้าตัน1ตัวครับคุณดู ถ้ากินได้อีกสักนิดนึงนี่ก็แจ๋วเลยนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราไม่จำเป็นต้อง slow ขนาดนั้นเนาะเราไปเน้นตรงซานต้าให้เต็มก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปอัพเพิ่มแต่เมื่อไหร่ตัวเงินฟาร์มเงินจะมาใหม่เนี่ยผมรออยู่เนี่ยไม่มาสักทีนะอะไรก็ซานต้าซานต้าอย่างเดียวไม่มีตอนนี้ซานต้าโหดมาก เอาง่ายๆตอนนี้ตัวฟาร์มเงินซานต้าโหดมากใครสนใจนะครับมาจัดช่องมหาเทพแบงค์ได้เลยนะช่องมหาเทพแบงค์มีทุกตัวละครเลยก็ว่าได้แอบโปรโมทนิดนึงแอบโปรโมทนิดนึง นะฮะ <laughs> มีทุกตัวละครเลยใครสนใจก็ดูใต้คลิปได้เลยนะครับ นะฮะ มาครับคุณดู wave 23แล้วครับผม เราจะอัพพ่อมดนะครับให้เป็นเลเวล4เลยครับเพื่อเพิ่มระยะของเขานะฮะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยตัวพระเอกหรือไม่ก็อาจจะเป็นกรีนนะครับอาจจะเป็นกรีน โอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อยซานต้าเราอัพเต็มละผลิตเงินชิวๆครับ wave ละ 6,000 พ่อมดเราก็ไปยาวๆครับผมวงกว้างมากดูครับคุณดูดูพ่อมดครับ รัศมีของเขาครับโอ้โหดูดิโอ้โหลึกนะและยาวด้วยนะฮะไปครับ wave 25ฮะโอ้โหนานเหมือนกันนะคุณดูใครบอกว่าไม่นานใช้เวลาไปพอสมควรเลยนะครับ ไปอัพกรีนครับอัพกรีนกรีนต้องมาแล้วจังหวะนี้นะฮะ โอเคนะครับ อุ้ยเหมือน toilet ล่องหนนะคุณดูดูดิ Phantom Toilet โอ้โหเข้าใจทำเนาะเข้าใจทำเข้าใจทำโอเคตอนนี้พระเอกเราหลับอย่างเดียวเลยงานการไม่ทำเลยหลับอย่างเดียวอ่ะ up level เลยฮะ up level up level ดูซิว่าเจ้าพระเอกของเราจะช่วยไหม โหดขึ้นมันจะช่วยไหมดูซิ โจมตีหน่อยเถอะขอร้อง โจมตีหน่อยเถอะขอร้องหรือว่าผมกดปิดเนี่ยมันต้องเปิดหรือเปล่ามันต้องเปิด on หรือเปล่าคนดูเนี่ยเอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นเนี่ย เนี่ยเอฟเฟกต์มันไม่ขึ้นเนี่ยผมก็เลยงง อัพไปเลยครับโอ้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ เอฟเฟกต์มา เอฟเฟกต์สีม่วงมาแล้วครับคนดู ไป ถ้าสมมติผมกดปิดใช่ไหม อ้าวมันก็เหมือนเดิมนี่ไม่ได้มีค่าอะไรเลยนี่ อ๋อนี่ก็คือเอฟเฟกต์เหรอ ดูดิโอ้โห ฟันสักทีไหมมีไหมฟันสักทีได้ไหม อัพเลยครับไม่สนใจ ไม่สนใจครับ wave 28ครับยังไหวอยู่ครับอุ้ยตัวนี้รู้สึก เลือดเยอะเนี่ย หลับหรือเปล่าหลับหรือเปล่า ก่อนจะฟันได้ทีหนึ่ง stun unit ก่อนไป นานเหมือนกันนะครับคนดูนานเหมือนกันนะ อ้าว โอเคเอาเมาส์ผมไม่ไปแล้วคนดู อ้าว เมาส์ผมไม่ไปแล้วครับทำยังไงดีล่ะทีนี้ ทำยังไงดีล่ะ โอเคครับผมมาแล้วมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้เกิดเอฟเฟกต์เกิดขึ้นนะครับเกิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ก็หลับเป็นตุยเลยทีนี้นะครับผมต้องเพิ่มกำลังเสริมเพิ่มมาแล้ว
โอเคนะครับทุกคนพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเจอกับหน้าตาแอปนะครับผมชื่อแอปว่า UgPhone นะครับผมนะครับก่อนอื่นเลยเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนเลยครับทุกคนเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับลองใช้โทรศัพท์คลาวด์ทันทีนี่นะครับนี่ของพี่ก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับมาบอกต่อนะครับน้องๆนะครับแล้วก็เข้าไปที่มีนะฮะนะครับผมสำหรับใครที่นะครับต้องการจัดแบบมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมเติมก่อนเลยนะครับแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่หรือว่าไม่เคยใช้บริการนะครับผมสามารถนะครับผมกดลิงก์ของพี่ใช้คำสั่งเชิญได้เลยนะครับก็จะได้เพชรพิเศษนะครับผมนะเข้ามาที่คำสั่งซื้อครับและเราก็เลือกเลยครับน้องชายอยากได้แบบไหนนะครับอยากได้แบบแรงๆนะครับพี่แนะนำเป็น SVIP นะครับซูเปอร์เลยนะครับผมแต่ของพี่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ GVIP นะครับผมก็สามารถใช้ตามกันได้เลยนะครับพอเข้ามาตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับน้องๆก็สามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับเราจะเอาสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวัน Japan ได้เลยนะครับแต่พี่แนะนำเป็นสิงคโปร์ดีกว่าเพราะว่ามันใกล้ประเทศเรานะครับแล้วลอง test สัก7วันดูก็ได้ครับเนี่ยลอง test สัก7วันมันก็ไม่แพงมากแต่สำหรับคนที่เป็นสมาชิกใหม่มันก็จะได้คุ้มกว่านะครับน้องๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันพอซื้อไปปุ๊บหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับคนดูนะเข้าไปที่อุปกรณ์ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับเป็นนี่เลยนะครับผม นี่เราเข้ามาเลย เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะครับคุณดูอ่ะแล้วก็สามารถล็อกอินผ่าน Google Play Store ได้นะครับผมแล้วก็โหลดตรงโหลด Roblox โหลดอะไรก็ได้ AFK นะครับผมก็ใช้อยู่นะฮะนี่เลยนะครับง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับน้องๆถ้าใครสนใจก็ลองดูใต้คลิปดูแล้วกันนะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ รับชมสิ่งที่น่าสนใจต่อได้เลยครับ โชคดี
ใช่ไหมฮะผมต้องเพิ่มกำลังเสริมมาแหละจังหวะนี้ก๊อตผมน่าจะหลับยาวๆเลยจะต้องมีพ่อมดเพิ่มมาอีก2ตัวฮะ โอเคครับผมไป เพิ่มมาตรงนี้แล้วกัน อัพไปเลย อัพไม่ได้นะ เดี๋ยวอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึง โอเคสวย เราก็จะเพิ่มอีก1ตัวนะครับตรงนี้เลยนะครับผมระยะยาวนะครับผมระยะยาว ให้มันวงกว้างไปเลย เพราะว่าตรงนี้น่าจะตุยง่ายๆตรงนู้นก็เดี๋ยวจะให้พระเอกจัดการนะฮะ โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ เว็บ4เอ้ยเลเวล4เป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้พระเอกทีนี้เราเก็บตังค์อัพพระเอกครับคนดู ว่าจะตันหรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน20นาทีนะครับกับการที่เราเล่นด่านนี้ครั้งแรกนะใช้แค่2ตัวจริงๆก็ผ่านแล้วแหละแต่ผมอยากมีพระเอกไง นะครับอยากมีพระเอก <laughs> ดูพระเอกตัวจริงนะเอ้ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเอามือตวัดแล้วเมื่อกี้ บอกแล้วอยากให้พระเอกสู้นะครับแล้วคุณจะหาที่หลบอู้ไม่ได้ <laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะอัพกันต่อเลยนะครับเป็นเลเวลที่8นะครับ โอเคนะครับ ไปครับ อือหือ บอส toilet โอเคได้อยู่ ไปครับ มา wave 36แล้วครับคนดู ผมว่าน่าจะ50 wave แหละ เพราะว่า unit ก็แต่ละตัวก็เก่งๆทั้งนั้นเลย อ่ะ ผมจะลงพระเอกเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวแล้วกัน เพื่อให้เขาทำ damage ได้มากขึ้น ทีนี้เราก็ฟาร์มไปยาวๆเลยนะครับ เรื่อยๆเลย เรื่อยๆเลย อุ้ยหลับอีกแล้ว พระเอกผมหลับอีกแล้วอ่ะ หลับง่ายเหลือเกิน พระเอกง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยทำไม unit เลือดเยอะกันจังเลยอ่ะ โอ้โห แบบเยอะเกิน แต่ละคน ดูดิ ถ้าลงตัวนี้พ่อมดอีกสักตัวนี้เนี่ย เป็นแถวเลยนะ ตืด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 เลยอะ แต่ตรงนี้คือเป็นอะไรที่ดีมากเลย เพราะว่าสุดท้ายต้องเดินมาตรงนี้ใช่ปะ พ่อมดแบบ โอ้โห หรือไม่ก็คิวบิดนี่แบบ the แบกอะ พวกบอกเลย บอกได้คำเดียวแล้วคิวบิด the แบก ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะ เห็นปะ ระยะมันก็จะยาวนิดนึงนะ wave 40ได้แล้ว โอ้โห rocket มาแล้วคุณดู rocket มาแล้ว rocket มาแป๊บเดียวก็ภายแล้ว มาไวไปไวจริงๆ ดู โอ้โห รถไวเหมือนกันนะครับเนี่ย รถไวเหมือนกัน รถไวเหมือนกัน นี่ก็ wave 40ละ อ่ะ อัพตันไปเลย อุ้ยยังไม่ตันอีกเหรอ God level 8ป่ะเนี่ย God level 8นะ คนดูนะ อ่ะ มากันต่อครับ wave 42เป็นที่เรียบร้อยครับ จริงๆเราต้องกดปิดสคริปต์ป่ะเนี่ยคนดู เพราะว่ารู้สึกว่ามันเริ่มเยอะละ นะ ผมอัพเป็นเลเวล8เลยแล้วกัน หัวไม่หมุนแน่นะ อ่ะ ใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครไม่กด แชร์อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกัน จะได้แบบไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เวลาที่ผมลงคลิปไปนะครับ <coughs> นี่ทีนี้ผมก็ลงละ ลงนะพ่อมดตรงนี้ละ เป็นไง ลงยิง2ทางไปเลยสิ งงไปเลยสิ เจอยิง2ทางไปนะครับผม ลงตรงนี้ด้วย ลงตรงนี้ด้วย จะได้ไม่งง สองทางไปเลยสิ โอเค เนี่ย wave 45แล้วครับเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว เดี๋ยวเจอแก๊งก๊อตเดี๋ยวเจอแก๊งก๊อตโอ้ยเงินแต่ก๊อตใช้เงินอัพแพงมากอะ ก๊อตใช้เงินอัพแบบแพงมาก เราจะพูดยังไงดีนะฮะแพงแพงจริงๆ โอเคครับทีนี้ผมจะลงก๊อตอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับพระเอกของเรา นะฮะพระเอกต้องมาช่วยแล้วจังหวะเนี้ย โอเคนะครับวงมันน่าจะกว้างอยู่นะ เนี่ยวงพระเอกก็กว้างอยู่นะครับคนดู เลเวล3ไวจัง โอ้โห โหดเกิน เลือดบอสเป็นล้านเลยอ่ะ กิน2ตัวเราเอาอยู่นะครับคุณดู มัน slow เท่าที่แบบ slow สุดๆเลยแล้วเรามี slow ระยะแรกแล้วก็ slow ระยะที่2นะครับผม ก็โอเคอยู่ครับ ไม่ได้โหดมาก มี2ตัวก็ชนะได้ครับตอนนี้ผมคิดว่า โกลเด้นไม่จำเป็นต้องไม่ใช่โกลเด้นถูกแล้วนะครับผมกอตลี่ไม่จำเป็นจะต้องมีนะฮะ <coughs> แต่มีไว้ก็ดีกว่านะอุ่นใจกว่านะ เอาลงเอาไว้ช่วยนะ ใช้2ตัวก็ผ่านได้โอ้เจ๋ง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 แล้วใช้งบไม่น้อยไม่เยอะด้วยนะฮะใช้เจมซื้อหรือเงินซื้อไม่แพงด้วยนะครับผม2ตัวนี้ก็ไม่เกิน50บาท3ตัวเนี้ยรวมซานต้าด้วยไม่เกิน50บาทนะครับคุณดู ชิวๆครับกับช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะมีทุกตัวละครก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมดูจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ คนดูครับ wave 50นะครับผมมาดูกันสิว่าจะมี wave 51หรือเปล่า หรือจะมีบอสมาเลย นะฮะโอเคครับ นี่ไงบอสแน่เลยเลือดหน่วย10ร้อย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน8ล้านครับเลือดบอส ฮาโลวีนเลือดบอส8ล้านนะครับดูสิว่าจะไหวหรือเปล่า โอ้โหคนดูครับ หลุดหรือเปล่าเนี่ยหลุดหรือเปล่าผมว่าหลุดนะ ผมว่าหลุดนะจังหวะเนี้ย stun ไว้ดิ เจอ stun ไว้ดิเป็นไง stun เป็นไงล่ะ stun time 5วิเป็นไงล่ะ ไงล่ะอุ้ยเป็นไงล่ะ เอาจัด แล้วผมจบภายใน18นาทีครับคนดูกับด่านใหม่นะ ด่านใหม่ที่กลับมา rework อีกครั้งนะครับผมนี่ผมก็เล่นไปทั้งหมด มีทั้งคูณ2มีทั้งเล่น EXP ด้วยอีเวนต์นี้คุ้มครับคนดูก็ประมาณนี้นะครับกับการรีวิว map นะครับผมฮาโลวีนนะฮะ ยังไงใครชอบก็ฝากกดติดตามใครใช่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์มหาเทพแบงค์แบงค์ด้วยละกัน และที่สำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยละกันว่าอยากให้ผมไปเล่นด่านไหนอยากให้ผมรีวิวตัวละครอะไร ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการกิจกรรมให้เล่นกันนะครับทุกๆ2อาทิตย์แล้วกัน2อาทิตย์จัด1ครั้งแล้วกันเนาะในยูทูบนะครับยังไงก็อย่าลืมมาดูกันด้วยละกันเนาะก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับได้เวลาคามุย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 